โอ้โห แอดมินแม่นจริงๆเลย แนะนำเกมอย่างเฟี้ยว เออ นี่ เปียเข้าไป โอ้โห ไม่มีต่อ อีกหนึ่งหมุนนะวิแหละโอ้โหปิดท้ายได้สวย กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆคนไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมสาวถ้ำสาวใจนะ มา เอาล่ะ เกมโปรดของใครหลายๆคนเลยนะพี่ๆ วันนี้เรามาด้วยทุน หนึ่งพัน บาทนะพี่ เริ่มกันที่ bet เราจะเปลี่ยนสูตรนิดนึงวันนี้ bet สิบ สิบหมุนนะพี่ๆ เหมือนเดิม ล้างหน้าไก่กันไปก่อน นี่ อุ้ย แรงเวอร์ ไหนล่ะ ไหนล่ะ สาวถ้ำสาวใจ นี่ ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าเฟี้ยว ได้ข่าวว่าเฟี้ยว แอดกระซิบมา แอดมินกระซิบมา นี่ เฮ้ย เฟี้ยวจริงหรือเปล่า เฮ้ย ลุ้นฟรีว่ะ เออ เปีย นี่ ไม่มา ไป เลื่อนต่อ วันนี้เราเปลี่ยนสูตรกันหน่อยนะพี่นะ ปกติเราจะเล่น bet ห้านะ เราเล่น bet สิบหน่อย นี่ ปัง และเอเข้ามาแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ย ไหลดีเกิน ไหลดีเกินไป โอ้ เสียดายวายนะทุกคนนะ มา เฮ้ย เขียว โหล อื้อ ปั๊บ เจต่อหรือเปล่า นี่ มาจากไหน เจเต็มหน้าเลยเหรอ นี่ล้างหน้ากระดานนะเก้าร้อย อื้อ ยังไม่หยุด ยังไม่หยุด และเคอีกหนึ่งดอก เฮ้ย เงิน โอ้โห ไม่สุดนะพี่นะ จบไปก่อนเลยพันเจ็ดเก้าสาม นี่ ของ ของดีจริง ของดีจริง ไป เราปรับเบรกกันหน่อย วันนี้เราจะมาแปลกนิดนึงนะพี่นะ เราอัพทุนหน่อย เออ ปกติเราจะเป็นสามสิบไง วันนี้เรามีทุน ปรับ เจยังไง อื้อ อุ้ย เอ เอ อุ้ย ล้างหน้ากระดานไปอีกหนึ่งที เฮ้ย เกิน เกินไปแล้ว หมื่นห้าแล้วทุกคน ว้าว วู้ฮู้โอ้โห ไม่แปลกนะพี่นะ ที่เกมนี้จะเป็นเกมในดวงใจของใครหลายๆคน อื้อ มันจะเกินไป มันจะเกินไป มันจะเกินไปหัวหน้า นี่ หมื่นเจ็ด ฮัลโหล โอ้โห bet ร้อยเลยดีกว่ามั้งเนี่ย อืม ห้าสิบก่อน ต้องไปตามเก็บนะพี่พี่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห นี่ แปดพัน สองร้อยห้าสิบห้า ช็อกตาแตกเลย โอ้โห เกินเบอร์ไปเยอะเลยนะเนี่ย ไม่ปกติไม่เคยเล่นเลยนะเกมเนี้ยเออ ก็คือแบบไม่ชอบเลยอะ เอ้ย มันจะไหลดีเกินไปนะ เออ อือ เอยังไงแถวแรก นี่ เอยังไงแถวแรกหน้าแดงเข้ามาก่อนดอกนี้หมื่นห้าโอ้โห ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง โอ้โห หมื่นหก เล่นกับเดียวแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้ยเบ็ดร้อย ต้องลุยแล้วตอนนี้ต้องลุยแล้ว ปับ นี่เฮ้ย เฮ้ย เฮียไหลดีเกิน มันไหลดีเกินไปอ่ะเออ มันไม่ใช่อ่ะกิฟ นี่ปับ วายมาต่ออือ มันเข้าจังหวะหมดเลยอ่ะอือนี่ดู โหล อุ้ย เกือบเข้าฟรีนะคุณนะ ขายได้ตัวเดียว โอ้โหช็อก ช็อกมาก ไป ปิดลอย ก่อนจาก นี่ ฟิวเจอร์มันจะเป็นตัว scatter สี่ตัวนะเกมนี้ เออแต่เราจะได้สิบหมุนนะ แต่ว่า free game ของสาวถ้ำมันจะถูกกว่าคนอื่นเขานะ มันจะ bet bet หนึ่งร้อยจะประมาณสักห้าพันอืมปกติมันจะเจ็ดพันห้าไง และเข้ามาดอกนี้อุ้ย เขาเจ็บเจ็บ นี่ อี โอ้โหมีหกหมุนนะพี่ รู้สึกว่าในฟรีมันจะว่าวนะ โอ้ไหลนอกไหลนอกโคตรเจ็บ หาได้หาดูได้ยากนะพี่แบบนี้ โอ้โห แอดมินแม่นจริงๆเลย แนะนำเกมอย่างเฟี้ยว เออ นี่ เหี้ยเอาไป โอ้โห ไม่มีต่อ อีกหนึ่งหมุนนะพี่ แหละ ปิดท้ายได้สวย ปิดท้าย ปิดท้ายอย่างสวย อื้อ หน้าเขียว หน้าเขียว เก้าหมื่น โอลิชีต นี่ โอ้โห มาเร็วเกมเร็ว มันจะสุดเกินไปแล้ว โอ้และวันนี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะพี่นะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติ้งแนวติ้งแนว ก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ กาเซีย